สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เรามาพบกับภาษาไทยในเรื่องของโครงสร้างของประโยค คุณครูกลับมาพูดเรื่องประโยคอีกครั้งหนึ่งเพราะอะไร เพราะว่าหลังจากที่คุณครูนำ ข้อสอบไปให้นักเรียนทำการสอบในภาคเรียนที่ 1 แล้วให้นักเรียนแต่งประโยค 2 ส่วน ประโยค 3 ส่วน ปรากฏว่า นักเรียนแต่งผิดหมดเลย เกือบหมดเลยนะคะ ประโยค 2 ส่วน ประโยค 3 ส่วนนักเรียนไม่เข้าใจเลยว่าเป็นอย่างไรนะคะ บางคนแต่งประโยค 2 ส่วนเป็นประโยค 3 ส่วนนะคะ สลับมาจนกระทั่งคะแนนเนี่ยได้ ไม่ผ่านเกณฑ์หลายคนเลย เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยกลับมาทบทวนเรื่องโครงสร้างของประโยคให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เราไปเรียนรู้โครงสร้างด้วยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ประโยคคืออะไร ประโยคก็คือคำตั้งแต่2คำ เรานำมาเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ มีใจความสมบูรณ์ว่าใครทำอะไรทำที่ไหน ซึ่งประกอบด้วยภาคประธานและภาคแสดง นี่คือประโยคนะคะ ต้องสมบูรณ์ว่าใครทำอะไร นะ ถึงจะเป็นประโยคได้ แล้วก็มีภาคประธานกับภาคแสดง ไปดูว่าภาคประธาน นะคะ ประกอบด้วยอะไร นะ อันนี้คุณครูทำผังมาให้ดูว่าประโยคจะต้องมีภาคประธานกับภาคแสดงนะคะ ภาคประธาน ดูนะคะ ภาคประธานแน่นอนต้องมีประธาน นะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปเรียนว่าประธานคือใคร แต่ต้องมีประธาน ไม่งั้นจะเป็นภาคประธานไม่ได้ แล้วก็สามารถที่จะมีส่วนขยายประธานได้ นะ เพื่อความชัดเจนสามารถใส่ได้ ส่วนขยาย แต่ถ้าไม่จำเป็นไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าไม่ผิด เพราะเรามีประธานเป็นหลักในภาคประธานอยู่แล้วนะคะ ภาคขยายเป็นส่วนประกอบให้ประโยคชัดเจนเท่านั้น ไม่ใส่ไม่ผิด แต่ถ้าไม่ใส่ประธานผิดค่ะ มาดูภาคแสดงประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยกริยา นะคะ แล้วก็กรรม แล้วก็ขยายกริยา แล้วก็ขยายกรรม ครูบอกแล้วว่าส่วนขยายเป็นส่วนประกอบที่ทำให้ประโยคชัดเจน สละสลวย แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือกริยานักเรียน กริยานะคะ ในภาคแสดงขาดกริยาผิดทันที แต่กรรม ผิดได้ผิดไหม ถ้าเราไม่มีกรรม บางประโยคไม่ผิด ถ้าเราเลือกกริยาที่ไม่ต้องการกรรม อย่างเช่น หัวเราะ ร้องไห้ ตรงนี้แหละที่นักเรียนแยกไม่ออก ว่า ประโยคที่ใช้กริยาไม่ต้องการกรรมเป็นประโยคสองส่วน นะคะ ประโยคที่ใช้กริยาแล้วต้องการกรรมเป็นประโยค3ส่วน นักเรียนเปิด นักเรียนเปิด เปิดอะไรเห็นไหมกริยาเปิดไม่สมบูรณ์ต้องหาเปิดเปิดประตูเปิดหน้าต่างเปิดหนังสือนั่นน่ะคือกรรมแสดงว่านี่คือประโยค3ส่วนแต่ถ้านักเรียนออกกำลังกายออกกำลังกายเป็นกริยาที่สมบูรณ์แล้วไม่จำเป็นต้องใส่กรรมก็ได้เป็นประโยค2ส่วนนี่คือส่วนประกอบหรือโครงสร้างของประโยคนะคะนักเรียนไม่มีประธานผิดแต่ถ้าไม่มีขยายประธานไม่ผิด ไม่มีกริยาผิดแต่ถ้า ไม่มีกรรมต้องดูที่รูปกริยาชนิดของกริยาว่าใช้กริยาถูกต้องไหมไม่ต้องการกรรมไหมถ้าถูกต้องกริยาถูกต้องไม่มีกรรม ไม่ผิดนะคะมันตัดสินตรงประธานและกริยาเป็นหลักดูต่อไปค่ะนักเรียน นี่คุณครูอธิบายภาคประธาน ก็คืออะไรก็คือผู้กระทำ นะหรือผู้แสดงนั่นเองเพราะฉะนั้นประโยคถ้าไม่มีผู้กระทำ ก็ผิดเพราะไม่รู้ว่าใครกระทำนะ อาจจะเป็นคำนามหรือเป็นสรรพนามก็ได้เป็นผู้กระทำ นะคะภาคแสดงคืออะไรคือการกระทำ มันประโยคใดมีแต่ผู้กระทำแต่ไม่รู้ว่าทำอะไรก็ไม่ใช่ประโยค นะคะขาดความสมบูรณ์ครบถ้วนเพราะฉะนั้นจะแต่งประโยคให้ได้คะแนนให้ได้ แต่งประโยคให้สื่อสารได้ถูกต้องชัดเจนต้องมีผู้กระทำและการกระทำ นะจึงจะให้เป็นประโยคได้ถูกต้องสมบูรณ์แบบนะจำไว้นะคะนักเรียนโครงสร้างผู้กระทำคือประธานการกระทำคือกิริยาส่วนกรรมจะมีไหมดูที่ตัวกิริยา นะดูต่อไปค่ะนักเรียน มาดูแต่ละส่วนเขายกตัวอย่างประโยคมานะคะนักเรียนเล่นบาสเกตบอลหลังเลิกเรียน ผู้กระทำคือใคร ก็คือนักเรียนเป็นคำนามการกระทำคืออะไรคือเล่น นะคือเล่นเล่นอะไรเล่นบาสเกตบอลแสดงว่าบาสเกตบอลนะคะเป็นกรรมถูกนักเรียนเล่น ส่วนหลังเลิกเรียนคืออะไรหลังเลิกเรียนคือขยาย นะคะเขาใส่มาให้ชัดเจนว่าเล่นตอนหลังเลิกเรียนแต่ถ้าครูตัดหลังเลิกเรียนออกได้ไหมได้ประโยคครูไม่ผิดนะ นักเรียนเล่นบาสเกตบอลจบ เข้าใจ รู้เรื่องสื่อสารได้ นะคะรู้ว่าเล่นบาสเกตบอล แต่หลังเลิกเรียนใส่มาเพื่อขยายให้ประโยคนี้ชัดเจนยิ่งขึ้นแต่ถ้านักเรียนมีประธาน ใส่ประธานเรียบร้อยแล้วใส่กริยาแล้วถือว่าประโยคนักเรียนสื่อสารได้สมบูรณ์ถูกต้องแล้วส่วนขยายไม่มีปัญหาสำหรับการแต่งประโยคนะคะดูประโยคต่อไปค่ะนักเรียน คุณครูเขียนกระดาน คุณครูเขียนกระดาน นะคะใครผู้กระทำคุณครู การกระทำของคุณครูคืออะไรคือเขียนอะไรถูกเขียนกระดานเพราะฉะนั้นกระดานเป็นกรรมนี่แหละประโยคนี้มีกรรมเพิ่มเข้ามาอีกแล้วนะคะเป็นภาคแสดงคือกริยากับกรรมนะภาคประธานคือคุณครูไม่มีส่วนขยายประธานและไม่มีส่วนขยายกริยาไม่มีส่วนขยายกรรมเช่นกันนะมาครบ3ส่วนโครงสร้างเป็นประโยค3ส่วนเลยนะคะดูต่อไปค่ะนักเรียน นะนารีร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือด นะคะนารีร้องไห้ นะคะนารีเป็นประธาน กริยาของนารีทำไมคะร้องไห้ นะถ้าครูไม่ใส่จนน้ำตาเป็นสายเลือด ครูก็สื่อสารให้นักเรียนเข้าใจได้ไม่ผิดประโยคนี้สื่อสารได้ถ้าตัดออกเพราะน้ำตาเป็นสายเลือดเป็นส่วนขยายแสดงว่าร้องไห้หนักมากแต่ถ้าบอกนารีร้องไห้นักเรียนก็นึกอ๋อนารีร้องไห้เข้าใจแต่ร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือดนักเรียนจะนึกทันทีเลยว่าร้องไห้หนักมากเพราะนั้นน้ำตาเป็นสายเลือดคือส่วนขยายใส่ให้ประโยคชัดเจนแต่ถ้าไม่ใส่ล่ะไม่เป็นไรค่ะไม่ผิดเพราะเรามีภาคโครงสร้างครบประธานและกริยาแล้วนะคะนักเรียน ดูต่อไป คุณครูทำโครงสร้าง ทำเป็นช่องเป็นตารางมาให้นักเรียนและแบ่งภาคมาให้เรียบร้อยแล้วภาคประธานมีประธานกับขยายประธานภาคแสดงมีกริยาขยายกริยาแล้วก็มีกรรมกับขยายกรรม แล้วเราก็นำประโยคมาใส่ นะมาใส่เสร็จแล้วเราก็แยกโครงสร้างนะคะในใบงานนักเรียนก็จะเป็นลักษณะนี้นะใบงานที่คุณครูแจกไปก็คือมีตารางโครงสร้างมาให้และมีประโยคให้นักเรียนแยกนะคะแยกประโยคตามโครงสร้างให้ถูกต้องเท่านั้นเรามาดูกันประโยคที่1แมวสีดำกินปลาใครผู้กระทำ ซึ่งจะเป็นประธานใครคะนักเรียน แมว นะเราก็นำแมวมาใส่ในช่องประธาน การกระทำของแมวทำอะไร กินเราก็เอากินไปใส่ช่องอะไรคะนักเรียนช่องกริยา ใครถูกกิน ปลาแสดงว่าปลาเป็นอะไรคะถูกแมวกิน ถูกผู้กระทำแสดงว่าเป็นกรรมแล้วก็เอาปลาไปใส่ช่องกรรมเหลืออะไรนักเรียนเหลือสีดำ นะสีดำตามหลังใครตามหลังแมวแสดงว่าสีดำขยายประธานเราก็นำมาใส่ในช่องขยายประธานเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนแยกโครงสร้างประโยคหาประธานก่อนหาการกระทำของประธานก่อนเราจะได้จับใส่ส่วนหลักๆส่วนใหญ่นะคะส่วนสำคัญของประโยคให้ถูกต้องพอส่วนที่เหลือเราค่อยไปดูว่าเขาขยายอะไรนะคะอย่างสีดำอยู่หลังแมวแน่นอนขยายแมว นะเขาอยู่ตามหลังใครเขาขยายส่วนนั้นแหละค่ะนักเรียน ข้อที่2ประโยคที่2คุณแม่ของฉันซื้อกระเป๋าใบใหม่ใครผู้กระทำคุณแม่ คุณแม่กริยาของคุณแม่ทำอะไรคะซื้อ แล้วก็นำซื้อไปใส่ช่องกริยาใครถูกซื้อคะนักเรียนกระเป๋าแล้วว่ากระเป๋าเป็นกรรมเราก็ไปใส่ช่องกรรมเหลืออะไรนักเรียนเหลือของฉัน เหลือใบใหม่ ก็ไปดูเด็กของฉันต้องเป็นส่วนขยายแน่อยู่ตามหลังใครคะอยู่ตามหลังคุณแม่ซึ่งเป็นประธานแสดงว่าขยายใครขยายประธานแน่นอนแล้วก็นำของฉันมาใส่ในช่องของขยายประธานใบใหม่อยู่หลังใครคะอยู่หลังกระเป๋าเป็นกรรมแสดงว่าใบใหม่ก็ขยายกรรมนะประโยคที่3สุนัขสีขาวกินกระดูกอันใหญ่อย่างอร่อยประโยคเริ่มยาวขึ้นเลยนะคะแต่นักเรียนไม่ต้องกังวลนักเรียนหาผู้กระทำกับการกระทำให้ได้ก่อนนี่คือหลักใหญ่ในการวิเคราะห์โครงสร้างนะคะ ประโยคนี้ใครเป็นผู้กระทำสุนัข แน่นอนสุนัขเป็นประธานและสุนัขทำอะไรกินไงนักเรียนกินยังไงคะเพราะฉะนั้นกินก็คือกริยาของสุนัขเรานำมาใส่ในช่องกริยาเลยนะอะไรถูกกินเป็นกรรมแน่นอนกระดูกเพราะเราก็นำกระดูกไปใส่ในช่องของกรรมเหลืออะไรนักเรียนเหลือสีขาวเหลืออันใหญ่เหลืออย่างอร่อยเริ่มดูแล้วว่าแน่นอนนะสามกลุ่มคำนี้เป็นส่วนขยายแน่แต่จะขยายอะไรล่ะเราวิเคราะห์สีขาวอยู่หลังใครอยู่หลังสุนัขสุนัขเป็นอะไรเป็นประธานมันสีขาวขยายอะไรคะขยายประธานแน่นอนนะคะอันใหญ่อยู่หลังใครอยู่หลังกระดูกกระดูกทำหน้าที่เป็นอะไรในประโยคเป็นกรรมเพราะนั้นอันใหญ่ต้องเป็นขยายกรรมเหลือทีนี้เหลือหนึ่งข้อความละค่ะอย่างอร่อย สุนัขอย่างอร่อยสุนัขเขาก็มีส่วนขยายแล้วเนาะประธานกรรมกระดูกเขาก็มีส่วนขยายแล้วเพราะนั้นเหลืออะไรคะนักเรียนเหลืออย่างอร่อยขยายอะไรขยายกริยาเห็นไหมนี่คือครบโครงสร้างของประโยคแล้วนะและคุณครูก็แนะนำนะคะสอนวิธีการ วิเคราะห์โครงสร้างแยกส่วนประกอบของประโยคตามโครงสร้างว่าให้หาอะไรก่อนหาประธานก่อนหาการกระทำหากริยาก่อน เสร็จแล้วหากรรมส่วนที่เหลือก็คือส่วนขยายเราค่อยไปสังเกตว่าเขาอยู่ตามหลังใครอยู่ตามหลังประธานใช่ไหมก็ขยายประธานอยู่ตามหลังกรรมก็ขยายกรรมนะคะส่วนขยายกริยาก็อาจจะตามหลังกริยาหรือมาอยู่ท้ายประโยคก็ได้ให้เราวิเคราะห์ดีๆก่อนนะคะนักเรียนดูต่อไปคุณครูนำตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ตำรวจจับผู้ร้ายใครเป็นผู้กระทำตำรวจ กริยาตำรวจทำอะไรคะนักเรียนจับใส่ไปเลยในช่องกริยาใครถูกจับผู้ร้ายก็เป็นอะไรคะนักเรียนเป็นกรรมเหลือคนนั้น ตามหลังใครตามหลังตำรวจเป็นประธานแล้วก็นำมาใส่ในช่องขยายประธานนะคะนักเรียนดูตัวอย่างข้อ2ข้อ3และข้อ4ไม่ยากเลยใช่ไหมนักเรียนนักเรียนทำการบ้านส่งครูใคร ผู้กระทำก็นักเรียนกริยาของนักเรียนการกระทำนักเรียนทำ อะไรถูกทำคะการบ้านเป็นกรรม นะคะเหลือส่งครูก็คือขยายกริยาว่าทำเนี่ยส่งครูนะคะ คุณยายกินส้มตำอร่อยมากใครเป็นผู้กินคุณยาย นะคะเป็นประธานกินคือกิริยาถูกกินคือส้มตำเพราะนั้นเป็นกรรมกินอย่างอะไรคะอร่อยมากขยายกิริยา แมวใหญ่ไล่จับหนูเล็กใครเป็นผู้กระทำแมว แมวกิริยาของแมวทำอะไรไล่จับ ใครถูกจับ หนู นะคะเป็นกรรมแล้วหนูอะไรด้วยหนูตัวเล็กแสดงว่าขยายกรรมนะคะใหญ่อยู่หลังแมวก็ขยายประธานเห็นไหมคะเนี่ยหลักการขยายหรือหลักการวิเคราะห์แยกโครงสร้างประโยคนะพอที่นักเรียนที่จะพอจะที่จะน่าจะเข้าใจบ้างนะคะดูต่อไปค่ะ อันนี้คุณครูทำมาให้นักเรียน ดู เป็นประโยคเดียว นะคะพ่อของฉันวิ่งเร็วมาก นะประธานคือพ่อ นะกริยาของพ่อวิ่ง เหลือเร็วมากกับของฉันของฉันตามหลังใครตามหลังพ่อก็ต้องขยายใครนักเรียนขยายประธานเร็วมากขยายกริยานะอันนี้ประโยคกี่ส่วน นักเรียนไม่มีกรรมประโยคกี่ส่วนคะประโยค2ส่วน ดูต่อไปค่ะนักเรียน แม่ครัวคนนั้นทำกับข้าวเก่งมาก ใครเป็นผู้กระทำแม่ครัวกริยาของแม่ครัว ทำ อะไรถูกทำกับข้าวถูกกระทำเป็นกรรม เก่งมากขยายกริยา นะคนนั้นอยู่หลังแม่ครัวก็ต้องขยายประธานนะประโยคนี้มีกี่ส่วนคะมีกรรมด้วยแสดงว่าเป็นประโยค3ส่วน นะมีกรรมด้วยนะคะคุณครูนำโครงสร้างการวิเคราะห์โครงสร้างการแยกประโยคนะตามส่วนประกอบของโครงสร้างของประโยคแล้วมาให้นักเรียนได้ศึกษาแล้วก็อธิบายให้นักเรียนน่าจะ พอจะเข้าใจจนสามารถกลับไปทำใบงานที่คุณครูมอบไปให้ได้นะคะช่วยกันแยกนะส่วนประกอบของประโยคตามโครงสร้างประโยคส่งครูนะคะในใบงานนะอันนี้ก็คือตัวอย่างส่วนหนึ่งที่คุณครูนำมาให้ดูนักเรียนก็วิเคราะห์คุณครูจะไม่อธิบายแต่ให้นักเรียนดูตามว่านี่คือการแยกโครงสร้างแยกส่วนประกอบของประโยคนะคะตามโครงสร้างนะ แล้วก็ไปทำในใบงานที่คุณครูแจกไปให้แล้วรวบรวมส่งครูนะคะพบกันชั่วโมงหน้าค่ะนักเรียน